โยชน์ที่แตกต่างกัน หนึ่ง โมเด็ม เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อผ่านโครงข่ายสายโทรศัพท์ โดยมีความเร็วสูงสุดในการใช้งาน ห้าสิบหก กิโลบิตต่อวินาที ทำหน้าที่ในการแปลงสัญญาณไปมาระหว่างอนาล็อกให้เป็นดิจิตอล เรียกว่า modulation และโมเด็มทำหน้าที่เป็น modulate ที่เป็น modulator Hub หรือเครื่องทวนสัญญาณหลายพอร์ต เป็นอุปกรณ์ที่อนุญาตให้อุปกรณ์เครือข่ายหลายชนิดเชื่อมต่อเข้าหากัน เพราะการเดินทางสายสัญญาณอาจก่อให้เกิดการสูญเสียกำลังไฟฟ้า ฮับจึงทำหน้าที่ในการขยายสัญญาณไฟฟ้า เพื่อรักษาคุณภาพของข้อมูล เปรียบได้กับสถานีไปรษณีย์ที่จะส่งกระจายพัสดุไปยังผู้ส่งผู้รับปลายทางได้ ดังนั้นการเลือกซื้อฮับจะต้องเลือกจากการ์ดเครือข่ายที่มีระบบความเร็ว สิบ ต่อ หนึ่งร้อย เมกะบิตต่อวินาที ควรใช้ฮับหรือสวิตช์ที่มีความเร็วเท่ากัน จำนวนช่องต่อเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ก็เลือกช่องต่อพอร์ตที่เป็น modulator ฮับหรือเครื่องทวนสัญญาณหลายพอร์ต เป็นอุปกรณ์ที่อนุญาตให้อุปกรณ์เครือข่ายหลายชนิดเชื่อมต่อเข้าหากัน เพราะการเดินทางสายสัญญาณอาจก่อให้เกิดการสูญเสียกำลังไฟฟ้า ฮับจึงทำหน้าที่ในการขยายสัญญาณไฟฟ้า เพื่อรักษาคุณภาพของข้อมูล เปรียบได้กับสถานีไปรษณีย์ที่จะส่งกระจายพัสดุไปยังผู้ส่งผู้รับปลายทางได้ ดังนั้นการเลือกซื้อฮับ